เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ที่ส่วนแสดงช้างเอเชีย สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรี นายอรรถพร ศรีเหรัญ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายอนุพงษ์ อนนท์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และผู้บริหาร พนักงาน นักท่องเที่ยว รวมทั้งแฟนคลับ ร่วมฉลองวันเกิดน้องแสนรัก อายุครบรอบ ห้า ปี ลูกช้างเอเชียเพศเมียตัวแรก ที่เกิดจากการผสมเทียมขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และเป็นตัวที่สองของประเทศไทย โดยมีการมอบเค้กก้อนยักษ์สุดพิเศษ เป็นผักและผลไม้นานาชนิด ทั้งกล้วย อ้อย ข้าวโพด แตงโม ฝรั่ง แก้วมังกร แครอท ฟักทอง และหญ้าเนเปีย ซึ่งเป็นของโปรดของน้องแสนรัก และผู้ที่มาเที่ยวก็ได้ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ต้อนรับน้องแสนรักกับแม่จิ๋ม ที่เดินออกมากินผักผลไม้อย่างมีความสุข สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก สำหรับน้องแสนรักเกิดจากความสำเร็จในการผสมเทียม เมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากแม่ช้างชื่อจิ๋ม ซึ่งได้ตกลูกช้างในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันมีอายุครบ ห้า ปี นับว่าเป็นลูกช้างที่เกิดจากการผสมเทียมที่มีชีวิตรอด เป็นเชือกที่สองของประเทศไทย โดยความร่วมมือจากทั้งสามหน่วยงาน ได้แก่ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย คณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสถาบันคชบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์ ซึ่งได้ร่วมกันดำเนินงานโครงการวิจัยเกี่ยวกับการศึกษาวงรอบการสืบพันธุ์ และการทดลองผสมเทียม ที่นำสหวิทยาการหลากหลายด้าน มาใช้ อาทิฮอร์โมนเพื่อการศึกษาวงรอบการสืบพันธุ์ และช่วงเวลาการตกไข่ การศึกษาการรีดน้ำเชื้อ และเก็บรักษาคุณภาพน้ำเชื้อ ตลอดจนเทคนิคการผสมเทียมที่เหมาะสม ซึ่งทั้งหมดดำเนินการโดยทีมนักวิจัยคนไทยล้วน ภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการความเป็นมาของน้องแสนรัก นิทรรศการความสามารถพิเศษของช้าง และสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ยังได้ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว ร่วมโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่า เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นทุนสำรอง สำหรับค่าอาหาร ยารักษาโรค เวชภัณฑ์ต่างๆ และอุปกรณ์ส่งเสริมคุณภาพชีวิต สามารถบริจาคเงินได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี สองศูนย์แปด ขีด ศูนย์ เจ็ดสี่เก้าห้าเก้า ขีด ห้า ชื่อบัญชี โครงการกองทุนเลี้ยงสัตว์ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ สี่ สี่
ไปเป็นน้องแปดกิโล นี่แค่ มีกระชังเหลือไหม นี่ได้เดือนแล้ว ไปไป ถ่ายบนสูงก่อนเลย เดี๋ยวมา เลือกกินนะเลือกกินนะเดี๋ยวโดน
นะคะก็ขายก็จะชุดละ ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ และวันนี้ค่ะพิเศษเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ เพียง สองร้อย ชุดเท่านั้นเองนะคะหากท่านไหนสนใจก็เรียนเชิญเลยนะคะแล้วก็ในบริเวณอาคาร ที่
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.